สวัสดีครับ พวกเรานักเรียนจากโรงเรียนดอนตาลวิทยา ยินดีนำเสนอการจัดทำโครงการการศึกษาการผลิตกระแสไฟฟ้าจากอ้อย โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Education Studio จำกัด และกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเพื่อกิจการตามมาตรา เก้าสิบเจ็ด วงเล็บ ห้า ที่มาทำให้พวกเราได้จัดทำโครงการนี้ เนื่องจากอัตราการใช้พลังงานไฟฟ้าของชุมชนในปัจจุบันนั้น มีอัตราการใช้ที่สูงจากในปีที่ผ่านๆมา และมีแนวโน้มว่าจะมีอัตราการใช้พลังงานไฟฟ้าที่สูงขึ้นอีกในอนาคต แต่แหล่งพลังงานหลักอย่างก๊าซธรรมชาติกลับมีแนวโน้มที่น้อยลง กลุ่มของพวกเราตระหนักเห็นปัญหาในจุดนี้ จึงได้มีการศึกษาการใช้แหล่งพลังงานทดแทน เพื่อลดการใช้ไฟฟ้า แหล่งพลังงานหลัก ลดการนำเข้าพลังงานไฟฟ้าจากต่างประเทศ และยังสามารถสร้างเสริมรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชน จากข้อมูลรายงานการพัฒนาพื้นที่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษของจังหวัดมุกดาหาร ปีพุทธศักราช สองห้าหกสาม ถึงปีพุทธศักราช สองห้าหกสี่ แสดงข้อมูลให้เห็นว่าในอำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร มีประชากรที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมมาก ซึ่งได้แก่ ทำนา สวนยางพารา ไร่อ้อย มันสำปะหลัง การเกษตรอื่นๆ ทั้งนี้ในการทำไร่อ้อยเพื่อส่งผลผลิตขายให้โรงงานน้ำตาล มีพื้นที่เพาะปลูก สี่หมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไร่ ผลผลิตที่ได้ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น ตัน ในขั้นตอนการเก็บผลผลิต มีเศษใบอ้อยและส่วนอื่นๆ ที่หลงเหลือในพื้นที่เพาะปลูก เกษตรกรจะทำลายโดยการเผา ทำให้เกิดมลพิษในพื้นที่เพาะปลูก ผู้จัดทำในโครงการ จึงทำการศึกษาการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากเศษอ้อยที่เกษตรกรในท้องถิ่นไม่ต้องการเพื่อเป็นแนวทางในการผลิตพลังงานทดแทนสามารถลดมลพิษในชุมชนจากการเผาเศษที่ได้จากการตัดอ้อย และส่งเสริมให้เกษตรกรมีทางเลือกในการบริหารจัดการผลผลิตทางการเกษตรและเศษใบอ้อยที่เหลือใช้ครับ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า พวกเราได้ดำเนินการทำโครงการในรูปแบบออนไลน์ และทำการศึกษาทดลองในห้องปฏิบัติการ โดยปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และได้สำรวจพื้นที่การปลูกอ้อยบางส่วนเพื่อศึกษาและนำมาทดลอง ปกติของอ้อยในแปลงเพาะปลูกเกษตรกร เมื่ออ้อยเจริญเติบโต ใบส่วนหนึ่งจะแห้งและไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของลำต้น เกษตรกรจะเก็บเกี่ยวเฉพาะลำต้นเพื่อส่งโรงงานน้ำตาลในเขตพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ส่วนที่เป็นเศษจากการเก็บเกี่ยวเกษตรกรจะทำลายโดยการเผา เพื่อบริหารจัดการแปลงเพาะปลูกในรอบถัดไปก่อให้เกิดมลพิษในดิน
ขั้นตอนที่สอง นำก้อนเชื้อเพลิงไปตากให้แห้ง นำก้อนเชื้อเพลิงเผาให้ความร้อน เพื่อทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า บันทึกผลการทดลอง นำมาสรุปวิเคราะห์ได้ดังนี้ จากการทดลองพบว่า เชื้อเพลิงจากชีวมวลสามารถให้พลังงานผลิตกระแสไฟฟ้า ใช้ประโยชน์ได้ภายในครัวเรือน การเกษตร สามารถนำไปพัฒนาเป็นเครื่องมือในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้
หนึ่งสองสาม เฮ้ยเดี๋ยวเอาขวดน้ำมันออกหน่อย สงสัยจะเค็ม ถอดออกถอดออกถอดออกถอดเลย